สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดกันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องนะครับผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับผมท่านใดสะดวกติดต่อในช่องทางไหนก็สามารถใช้ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลขนะครับพี่ๆองค์พระแต่ละองค์นะครับผมจะมีหมายเลขที่ไม่ซ้ำกันนะครับผมท่านใดสนใจรายการไหนก็สามารถจดหมายเลขรายการนั้นไว้ได้เลยนะครับขั้นตอนถัดมานะครับผมก็ให้พี่ๆนะครับผมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงนั้นจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ใน ไลน์ นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมในเบอร์โทรก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชาไปแล้วไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นปีพศนะครับผมสองห้านะครับผมอ๋อสองสี่หกแปดนะครับพี่ๆเป็นปีพศสองสี่หกแปดนะครับผมพระสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันสักครู่นะครับนี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับพระสมเด็จพิมพ์ขาโตนะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม องค์นี้นะครับผมเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่เช่าบูชาไปนะครับ ผมได้พระมาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผม สำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับกล่องเดิมๆนะครับผมแล้วก็จะมีใบประกาศนียบัตรนะครับให้ไปด้วยนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็นี่จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะครับผมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นประเภทพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับผมรายการที่สองสองสองนะครับก็คือองค์พระองค์นั้นนั่นเองนะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดแบบนี้เลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสองนะครับผมหมายเลขสองจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมเนื้อลงยาน้ำเงินนะครับเหรียญเจริญพรล่างรายการนี้นะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อย เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมเจริญพรล่างลงยาน้ำเงินหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทรายการนี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับเป็นลงยาน้ำเงินนะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมนี่นะครับวัดโพศรีสะอาดนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปีพศสองพันสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม เมตตามหานิยมนะครับผมเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชานะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม
หกร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสามนะครับหมายเลขที่สามนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมนี่นะครับ
ขออภัยด้วยนะครับพี่ๆไม่ใช่เหรียญหลวงพ่ออีนะครับเป็นเหรียญเอ่อ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ สวยงดงามเลยนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อ เอ่อหลวงพ่อม่วงนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม รายการหมายเลขที่สามนะครับผม พ่อฉุยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีผมพยายามนึกชื่ออยู่นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ นี่นะครับผมเหรียญนี้สวยเดิมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมหมายเลขที่สามนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับผมราคาหกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขสามนะครับหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมรายการที่สี่นี่จะเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะนะครับผม องค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผมเนี่ยนะครับฝังตะกรุดด้วยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับถูกใจท่านใดนะครับผมให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันรายการหมายเลขที่สี่นี้นะครับผมเก้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้สองนะครับ เนื้อเกสรนะครับพี่ๆหลังยันดวงใหญ่นะครับผม พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับ เก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมหมายเลขที่ห้านี่จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผม นี่นะครับผมเป็นที่ระลึกการสร้างโบสถ์น้ำนะครับผมวัดป่าอุดมสมพรนะครับคณะศิษย์ทหารอากาศนะครับผมสร้างถวายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมรายการหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผม นี่นะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ทหารอากาศสร้างถวายนะครับ นี่นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับหมายเลขที่ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นที่สองนะครับนี่นะครับผมเหรียญเหนือดวงรุ่นที่สองหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับ ฉลองอายุนะครับผมอายุวัฒนมงคลแปดสิบปีนะครับผมพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่มหาศิลานะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงรุ่นที่สองนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รายการนี้จะมีต่อโค้ดหมายเลขด้วยนะครับผมหนึ่งสี่ห้านะครับพี่องค์นี้นะครับผม หนึ่งสี่ห้านะครับแล้วก็ต่อโค้ดศิลาตรงมุมนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผมรุ่นที่สองนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับผมสวยสดงดงามนะครับผมนี่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงรุ่นที่สองนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็น หมายเลขที่เจ็ดนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อทองสุขนะครับผมวัดตะโนดหลวงนะครับผมเนี่ยนะครับรายการนี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จเนื้อคลั่งนะครับผมรายการหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมองค์นี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับผมองค์นี้นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมเป็นเนื้อคลั่งนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยงดงามนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อทองสุขนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่แปดนะครับผมหมายเลขแปดนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผม นี่นะครับผมเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับรายการหมายเลขที่แปดนี้นะครับผมองค์นี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมงดงามแบบนี้นะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่เก้านะครับผมหมายเลขเก้านี่ก็จะเป็นพระ ปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โตนะครับรายการนี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้นะครับในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เป็นหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้ครับ สวยงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เก้านะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมหมายเลขที่สิบนี่จะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับรายการหมายเลขที่สิบนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผมรายการนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมพี่ๆด้านหลังนะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมเป็นชื่อรุ่นของพระองค์นี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับผมติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนี่จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคปีพศสองห้าหนึ่งหกนะครับเอ่อเป็นพิมพ์เปลวเพลิงนะครับผมเนื้อผงนะครับผมเนี่ยนะครับ พระสมเด็จเอ่อเปลวเพลิงนะครับผมเรียกสั้นๆนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ปีพศสองห้าหนึ่งหกนะครับผม นี่นะครับผมงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะครับผม นี่นะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็อย่าลืมนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนี่จะเป็นพระปิดตานะครับผมปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมจะเป็นเนื้อเอ่อ ก้นครกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับสำหรับหมายเลขนะครับผมหมายเลขที่สิบสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับผมเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆก็จะมี ดูเหมือนมีส่วนผสมระหว่างเนื้อผงเกสรกับเนื้อผงใบลานนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม พิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมเนื้อ ก้นครกนะครับรายการถัดมาเป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับ นี่นะครับผมเหรียญเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ งดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนี่นะครับ ปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผมเป็นที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมหรือว่าพระมงคลเทพมุนีนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระผงของขวัญนะครับ เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมหมายเลขที่สิบห้านี่ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นรุ่นจัมโบ้หนึ่งเนื้อผงเกสรนะครับผมสร้างน้อยกว่าเนื้อผงใบลานนะครับผมถ้าเป็นจัมโบ้หนึ่งนะครับเป็นองค์พระนะครับผมที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันสักครู่นะครับสำหรับรายการหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผมพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งเนื้อผงเกสรนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆแต่ละรายการนะครับท่านใดดูแล้วชอบใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับและนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับนี่นะครับผมปิดตานะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรุ่นจัมโบ้หนึ่งเนื้อผงเกสรนะครับประเภทพระปิดตายอดนิยมนะครับผมรายการที่เก้าแปดศูนย์นะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับสวยๆเดิมๆนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบหกนะครับผมหมายเลขที่สิบหกนี้จะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับนี่นะครับผมแต่อันนี้จะคนละเนื้อกันกับหมายเลขที่สิบนะครับผมนี่นะครับท่านใดถูกใจเนื้อไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับรายการที่สิบหกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันสักครู่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบหกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม นี่นะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเท่ากับองค์ก่อนหน้านี้เลยนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับด้านหลังเนื้อปริ้นๆแบบนี้เลยนะครับผมผิวด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับผม วันนี้ได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนี่ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผมในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยงดงามนะครับ นี่นะครับผมผิวด้านหลังนะครับ เดิมๆเลยนะครับพี่ๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมนะครับสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับ รายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมองค์นี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ หน้าหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านี่จะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมวัดช้างให้นะครับ องค์นี้นะครับผมเจ้าของเดิมแกจะเลี่ยมปิดด้านหลังไว้นะครับผมเนี่ยนะครับด้านหลังจะเป็นพระพุทธเจ้านะครับผมเนี่ยนะครับเป็นแกะสลักนะครับผมสวยงดงามนะครับรายการหมายเลขที่สิบเก้านี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับ งดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมหมายเลขยี่สิบนี่จะเป็นเหรียญรุ่นชนะจนนะครับผม นี่นะครับผมหลวงหลวงพ่อรวยนะครับผมปาสาธิโกนะครับผมวัดตะโกจังหวัดอยุธยานะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับผม เป็นรุ่นชนะจนพร้อมกล่องเดิมๆนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้จะเป็นลงยาสีน้ำเงินนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับผมลงยาสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันสักครู่นะครับผมรายการนี้นะครับผมรุ่นชนะโจรองค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นชนะจนลงยานะครับผมของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรุ่นชนะจนปีห้าหกนะครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมสองแปดสามนะครับพี่ๆสองแปดสามนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม นี่นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับรุ่นชนะจนหมายเลขที่ ยี่สิบ นะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเอ่อไม่ใช่เหรียญนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมหนึ่งร้อยปีนะครับ หนึ่งร้อยปีนะครับผมเป็นรุ่นสมเด็จหนึ่งร้อยปีนั่นเองนะครับผม อยู่ในกรอบเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหนึ่งร้อยปีนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ ถ้าในถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม งดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับผม รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นะครับผมวันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับเนื้อก้นครกนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้สวยจริงๆนะครับ นี่นะครับผมดูเนื้อนะครับผมเป็นเนื้อก้นครกนะครับ นี่นะครับผมรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ หลังยันดวงเล็กนะครับผมรายการนี้นะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผม สำหรับรายการที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าได้ถูกใจก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี นะครับผมแจ้งได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมตุ๊กตาเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมอักขระอักษรชัดเจนนะครับผม นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผม สำหรับพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นที่สองนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับพระครูวิริยกิตินะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอายุแปดสิบสองปีนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูและชอบใจนะครับผมถูกใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมจะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมตรงไลน์นี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ตรงตามด้านบนนี้ได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี นะครับทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ